มาครับท่านผู้ชม คลิปนี้เรามารีวิวเครื่องเชื่อมจุดกันนะครับ เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลย เราก็ทำการแกะกล่องกันเลยนี่ครับ เปิดมาเราก็จะเจอสายเชื่อมนะครับ สองเส้น แข็งแรงครับ แบบอย่างดี คู่มือนะครับ เราอ่านไม่ออกอยู่แล้วนะครับ สายชาร์จครับ เป็น Type C แผ่นโลหะไว้เชื่อมครับ และนี่ก็คือตัวเครื่อง แพ็คมาอย่างดีนะครับ งานเรียบร้อยครับก็เป็นที่ชาร์จนะครับ นี่เราก็มาเปิดเครื่อง ปึ๊บ ก็จะมีบอกแบตเตอรี่นะครับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อุณหภูมิ สามสิบเอ็ดจุดห้าผมก็ใช้ไม่เป็นนะ ไม่เห็นไปเลย ก็ยังไม่รู้นะครับคืออะไร หนึ่งวิ เดี๋ยวขอลองเทสก่อนเลยแล้วกันนะครับ ไม่ยาก ครับ เราก็มาต่อกันนะครับ ในการว่าเครื่องตัวนี้ทำอะไรได้บ้างนะครับ หน้าจอหลักเลยนะครับ เครื่องตัวนี้นะครับ ก็จะแบ่ง เป็น ช่องๆให้เราเข้าใจค่อนข้างง่ายอยู่นะครับ เราต้องมาทำความเข้าใจในคู่มือก่อนนะครับ ว่าลวดแต่ละชนิดเนี่ย เออมันต้อง ใช้อะไรเท่าไหร่นะครับ ผมก็ไม่แม่นภาษานะครับ แต่ผมบอกได้ว่าไอ้ช่องที่หนึ่งเนี่ยครับ ในในคู่มือเนี่ย มันก็คือช่องสีเขียวนะครับ ช่องที่สองเนี่ย ในจอเนี่ยเขียนว่า แก็ป เนี่ย จี เอ พี เนี่ย มันก็คือช่องที่สองของคู่มือนะครับ ส่วนช่องที่สามเนี่ย อันนี้ผมรู้ว่ามันเป็นความแรงนะครับ ของของจุดนะครับ มันก็ตั้งได้ยันหนึ่งยันยันสามสิบนะครับ ช่องท้ายนะครับ ก็คือ เรากดไปหนึ่งครั้งเนี่ย จะให้เขาเชื่อมกี่ครั้งนะครับ มันสามารถตั้งได้นะครับ ก็ใครไม่เข้าใจนะครับ ก็มาดูช่องตรงนี้แหละครับ ว่าเราใช้ลวดนิกเกิลเนี่ย ขนาดเท่าไหร่นะครับ ความหนาเท่าไหร่นะครับ แล้วเราก็ตั้งค่าตามตามที่ผมบอกตามในคู่มือบอกได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ส่วนข้างในหน้าจอแถบสีส้มนะครับ มันเอ่อตรงเป็นรูป ยู เอส บี นะครับ มันก็จะบอกว่า เอ่อ ยู เอส บี Type A เนี่ย ชาร์จเท่าไหร่ กำลังไฟเท่าไหร่นะครับ แล้วเหลือไฟกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ก็คือไฟออกนะครับ ไฟขาวออกก็เป็น ยู เอส บี Type A นะครับ ตัวเครื่องจะเขียนไว้ว่า ห้า โวลต์นะครับ สองจุดหนึ่ง ทับ สองจุดสี่ แอมป์นะครับ ส่วน ยู เอส บี Type C เนี่ย เป็นไฟ Input นะครับ ก็คือชาร์จให้กับเครื่องตัวนี้นะครับ อันนี้ น่าจะเข้าใจกันอยู่แล้วนะครับ ผมไปต่อเลยแล้วกัน นะครับ ส่วนเป็นรูปฟันเฟืองมันบอกอะไรบ้างนะครับ ก็บอกระยะดีเลย์นะครับ จุดเชื่อม สองตัวนี้ไม่ต้องไปสนใจมันนะครับ เราไม่รู้ผมคือผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับ นะตัวนี้ก็เป็นระยะเวลาในการเชื่อมนะครับ อันนี้เป็นเอ่อ เวลาเราชาร์จนะครับ โวลต์ไม่เกิน สี่จุดหนึ่ง โวลต์นะครับ ก็คือเป็นการรักษาเครื่องนะครับ ตัวนี้ครับ ตัวต่อไปนะครับ ถ้าโวลต์ต่ำกว่า สามจุดสี่ห้า โวลต์นะครับ เครื่องก็จะ off นะครับ อันต่อไปครับเป็นเสียงครับนี่ครับ เราก็เปิดปิดเสียงจากตัวเครื่องได้ครับ อันที่สี่ครับ อันต่อไปครับ เป็นเมนูภาษาครับ ก็จะมีภาษาอังกฤษนะครับ ภาษาญี่ปุ่นนะครับ ภาษาจีนนะครับ แล้วเราก็กลับมาใช้ที่ภาษาอังกฤษนะครับ เครื่องตัวนี้ไม่มีภาษาไทยนะครับ ต่อไปก็เป็นความสว่างของหน้าจอครับ เราก็ปรับได้ครับ ปรับทีละห้าครับ เอ่อ ต่อไปก็เป็น เอ่อ auto off ก็หมายถึงว่าเราไม่ได้ใช้เครื่องนานเท่าไหร่ แล้วเราก็สั่งให้มันปิดนะครับ เราก็สัก เอ่อ สิบนาทีก็เพียงพอนะครับ เครื่องตัวนี้ถ้าเราเอาไม่ไปชาร์จแบตนะครับ แบตมือถือ เครื่องตัวนี้สามารถชาร์จแบตมือถือได้นะครับ โดยใช้ ยู เอส บี Type A นะครับ อันต่อไปครับ Alarm Temp ครับ ถ้าตัวเครื่องมีอุณหภูมิมากกว่า หกสิบ องศานะครับ ตัวเครื่องก็จะแจ้งเตือนนะครับ ตัวนี้ครับ เป็นตัวบอกว่าเครื่องตัวนี้ใช้มาแล้วจำนวนเท่าไหร่นะครับ มันก็จะบอกนี้ตัวนี้ไม่สามารถลบได้นะครับ เราสามารถเช็คได้ครับว่าเครื่องตัวนี้ใช้มาแล้วมากน้อยแค่ไหนนะครับ เอ่อ ตัวข้างล่างนะครับ เป็นเวอร์ชั่นของเครื่องนะครับ เวอร์ชั่น สองจุดหนึ่ง นะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับ มันก็คือ รีเซ็ตเครื่องนะครับ กดเข้าไปมันก็จะรีเซ็ตให้เราเองอัตโนมัติ ค่าต่างๆก็จะถูกรีเซ็ตทั้งหมดนะครับ อันต่อไปก็เป็นกลับไปยังหน้าจอหลักครับ นี่ครับ แค่นี้เองครับ ผมศึกษามาแล้วก็ได้มาเล่าสู่กันฟังนะครับ เผื่อเพื่อนๆใครจะซื้อไปใช้ครับ ใช้ดีนะครับ ถ้าใช้เชื่อมกับแบตเตอรี่เนี่ย ที่ผมลอง test แล้วเนี่ย เชื่อมแบตเตอรี่ขั้วบวกกับขั้วลบเนี่ย แรงดันไฟเนี่ย ไม่ ไม่ ไม่ค่อยสม่ำเสมอนะครับ หมายถึงว่าขั้วลบเนี่ยจะต้องใช้ไฟที่สูงกว่าขั้วบวกนะครับ แต่ถ้าไปเชื่อมจุดแบบแผ่นต่อแผ่นนะครับ อันนี้คือไฟเสถียรมากครับ อันนี้เราเล่าสู่กันฟังนะครับ เพื่อนๆลองไปใช้ดูครับ แล้วได้ความยังไงก็มาบอกเล่าสู่กันฟังครับ เอาไว้เป็นประโยชน์สำหรับคนที่จะซื้อมาใช้นะครับ ตัวนี้ใช้ดีครับ ผมลองลองเทสดูแล้ว ตอนแรกซื้อมาก็ใช้ไม่เป็นครับ ก็มานั่งเอา Google Translate แปลจากเมนูนี่เลยครับ จากคู่มือที่เขาให้มาครับ ก็พอแปลได้อยู่นะครับ พอลูกๆคำๆไปได้ครับ ครับอ๋อผมลืมบอกอีกฟังก์ชันหนึ่งไปครับ ฟังก์ชันกลับหน้าจอครับ กดสองปุ่มนะครับ ขาวกับดำพร้อมกัน จอก็จะกลับไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งครับ เป็นแบบนี้ครับ เห็นไหมครับ ลูกเล่นเล็กๆน้อยๆครับ แต่ว่า ใช้งานได้และมีประโยชน์ครับ ส่วนใครจะตั้งไว้แบบนี้เราก็กดอีกทีนึงกดพร้อมกันนะครับ มันก็จะกลับมาให้สู่หน้าจอตรงนี้ครับ โอเค เดี๋ยวคลิปนี้ไปก่อนครับ เดี๋ยวคลิปจะนานเกิน ต้องขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกันได้นะครับ ไม่ได้ทำเรื่องตกเบ็ดอย่างเดียวครับ ก็ทำคลิปทั่วไปครับ เป็นเกร็ดความรู้บ้าง เพลิดเพลินบ้างนะครับ ครับ ขอบคุณครับ